โดนแล้วนะครับโอ้โหคัน
โอ้ ดูที่นี้มีเมียแล้วเหรอ ได้มาเลย จะมาตาอีก ปลา มาเร็ว ว่าแล้วสีตัว
โอ้ยแม่เจ้ามันเอาขนาดนั้นเลยเหรอน้ำเดือดนะคะทางฝั่งนี้เดือดนะ เอาฝั่งนี้มานะคะเอาอีกนะคะ ไอ้สองคันนี้เอาอีกแล้วนะคะเหมือนเดิม ดูอันนั้นคันนั้น โอ้สีขนตัวใหญ่มาก นะคะ โอ้อันนี้แนนแบบว่ากดดีมาก กดดีมาก กดดีมากกดดีมากโอ้ กดดีมากนะคะ ใส่นะคะ ทำใจนะ โอ้ได้ได้ได้ หลังกันมาแต่อยากได้ดูนะคะเดี๋ยวเราจะดูว่าเขามีใหญ่ขนาดไหน ไม่ใหญ่เหรอไม่ใหญ่เปล่า เราหน้าไปหน้าผาไป โอ้ ดูนะคะสีขน โอ้ ว้าว โอ้ เอาได้ว้ายได้เอา เอา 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 เอากำลังจะเอาให้ ได้แล้วนะคะ เราตกปลาบุฟเฟ่กันนะ โอ้ โอ้ อืม เป็นปลาเล็กขึ้นมาหน่อยมั้ง ดูสิ ลุ้นแทนอ่ะ โอ้โห ไม่ทันปิดหน้าลอกอ่ะ เจอเข้าเขาเรียกว่าเจอเข้าไปอะไรรู้ป่ะสีขนบุฟเฟ่นะคะ อ้าวขาด เอาอันนี้มาแล้ว เอานี่อีกไอ้ บุฟเฟ่ ลองดูถุง เอามาขึ้นมา อืม
อืม รอครับตัดรอบ ตัดรอบ ล่อครับผมล่อ
นี่น้ำเดือดนะคะ
ล่อ
แล้วสีขนก็ ช่วยเหลือตัวเอง
แรงนะ
อ๋อน้ำเดือดเอาเดี๋ยวดูเลยนะคะ นี่ก็ของ แล้วนะคะแต่สามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ สั่งออนไลน์ได้ตลอด โอ้โหมีขวดอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ ไหนไหน โอ้นะคะ เอ้า ของ เขาเรียกว่าเข็มข้างล่าง โอเค
ขึ้นขึ้นท้ายเรือขึ้นท้ายเรือ โอ้ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ววันนี้เขาฮอตจริงๆ ไปแล้ว เอายังอยู่เอาย้อนสายเอาเดี๋ยวสายเดี๋ยวสาย นี่ยกสามมือ เจ๊เจ๊เจ๊ปามือ โอ้ โหตัวกว่าสองคน เราออก แล้วก็อย่างเดียวให้มันเปลืองน้ำมันไปทำไม ไป โอเค นี่หนึ่งตัว ตัว ขึ้น เฮ้ย ระวังมือนะ ตอน บอก ระวังมือนะ ครับ
ใหญ่นะเนี่ย สวย ปลาอะไรอ่ะ ตัวใหญ่จังอ่ะ
อืม ปลาทูเหรอ เออปลาทู
ที่ปลาทูอะไรตัวใหญ่ๆอ่ะ
มาขอ
เอานะคะอันนี้โดนคู่นะแล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปเราโดนคู่ โดนคู่ โดนคู่ ดึงไปแบบ โอ้ เล่นอะไรกันอ่ะ เราเล่นบุฟเฟ่กันเหรอ ปลามันเข้ามาก
เอานะครับ
ขยายเบ็ดตั้งนานปลาโก
ยังไม่หมด มีตรงนี้ด้วย
ที่แบบว่าสูตรกระจาย
ครับ ยามี
โอ้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนเพราะว่า
ผลประกอบการ ชมมือล่าเนี่ย
นี่ครับ
โอ้โห
ผลงาน
ผลงาน
วันนี้
เสียเหยื่อไปกี่ตัว
ไม่เสียครับ
โอ้โห รอดอยู่คนเดียว
มีเสียง
<laughs> รู้สึกวันนี้เขาลุ้นใครเสียเหยื่อเยอะเลย <laughs> นะเดี๋ยวหาอะไรเทียบก่อนไซส์ นี่ขวด นี่
โอเค เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ
ไซส์ นะ
ไปขึ้นเรือ
ไม่
ไปล้างเรือกันต่อค่ะ
เล็กนะ พอดูอยู่เหมือนกันนะสีขนเกาะพวกนี้
ไลฟ์บ่อยๆเฉยๆ มันจะไปแจ้งเตือนลูกเพจว่าต้อง อยากได้ของ